สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ น้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่โครกมื้อนี้น้องอ้อย มาหน้าเนาะค่ะเนาะมาตอนเช้า แต่ว่าหมู่บ้านพี่ชายเพิ่นใส่ไส้ไว้น้องอ้อยก็เลยมายามไส้แต่ที่จริงน้องอ้อยก็เปิดร้านอยู่เนาะจ้ะเนาะกะเปิดแล้ว พอดีวันนี้โจ๊กหมดเร็วค่ะ8 โมงหมดแล้วโจ๊กก็โจ๊กหมดแล้วก็เลยให้พี่สาวเฝ้าร้านท่า ก็เดี๋ยวจะมายามไส้กันจ้านี่มากับลูกสาวนี่ค่ะ เฮ็ดไว้เดี๋ยวเบิ่งเฮามาเบิ่งเฮามาลุ้นกันว่าเสียงเฮาสิได้ปลาเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะไป เด้อค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งไส้ของมาเบิ่งไส้มายามไส้กัน มันจะเป็นยังไง น้ำแห้งลงแล้วจากเมื่อวานอยู่ เมื่อวานขึ้นขอบพี่ น้ำแห้งแล้วแป๊บเดียวขึ้นเดียวก็แห้งแล้วจ้ะพี่น้องคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เตรียมพร้อมๆกัน เดี๋ยวก็ได้มา คุณพ่อก็มาอยู่แล้วคุณพ่อไปทำธุระก็เลยบ่มีผู้ใดมายามใจให้ ก็ต้องเลยพาพี่น้องมายามเองค่ะ ได้บ่นอได้บ่นอ เป็นจังไดนอ ยึบ ได้บ่เอา ได้บ่เอา โอ้ มาเบิ่งใกล้ๆกันนะพี่น้องคะ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนมากจะเป็นปลาน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยว อุ้ยปู นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมาเบิ่งกันบ่ได้เอาคุมาเนาะ ปลากระต่ายก็มี นี่ได้ปลาไหลหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะเทให้ท่านผู้ชมเบิ่งอ่ะถือมาฟังถือแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปเลือกเสียดายช่วงนี้จะเป็นปลาหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ใส่กระสอบนี่จังพามาไง เดี๋ยวสิไปยำพี่ชายเพิ่นว่าเพิ่นก็ใช้ไว้อีกนึงอยู่ ตักขี้ดินด้านล่างก็ นี่ค่ะเท ตัวนี้ก็สิเป็นสัตว์เนาะ ได้หมกอยู่จ้า พี่น้องคะ ลองเบิ่ง บ่หลายปานใด ก็ได้อยู่ ได้หมกอยู่ ไม่ใช่นอปลาร้อยน้อย ปลาค่อน้อย มันอยู่นำทุ่งนาแฮ ปลาไหลน้อย บ่ได้จ้ะ บ่ได้ เฮ้ ตัวน้อยโพดเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปปล่อย ปล่อยน้ำไหลพุ้นละค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องสะดุ้งกันของพี่ชายอีกหม่องหนึ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ไม่ใช่ต่อไว้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ลืมอัดเลย หญ้าอัดแบบนี้ หญ้าอัดก่อน หญ้าอัดปากไว้เหมือนเดิม บรรยากาศ หาแม่กัน ใส่ไว้เหมือนเดิม แล้ววันแรกมายามใหม่อีกค่ะ น้ำมันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ มันจมก่อน น้ำมันบ่ค่อยมีปานใดแล้ว ก็ไม่เป็นไร มันก็ได้ ชึบ ไหนบ่ได้ก็ต้องได้แล้วเนาะ มาหาเบิ่งฮูมันก่อน น้ำมันไหลได้บ่ มีแต่สิแห้งไปหนา เอาไว้นี่ล่ะ อะ เป็นหยัง หน้าเฮาดอก มันบ่ขัด มันแล้ว น้ำมันไม่ได้ไหลแรง ต้องขัดไหลแล้ว เราได้น้ำหลาย น้ำแห้งเนาะ ว่านะ ผู้เคาะก็ได้ โอ้ คนน้อยนี่ อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งของเฮากันก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็หน้าน้องอ้อยก็อีกหม่องหนึ่ง อ้ายชายเพิ่นก็ใส่ไว้เนาะ เป็นสะดุ้งว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวสิมาเบิ่ง โอ้ย ท้องฮ้อง <laughs> หิวข้าว ท่านได้กินข้าวเช้าอยู่กับพี่น้องค่ะ ผู้ใดเหรอยันแดงมัดไว้นี่ นี่กระสวนบักนัด ทางนี้ค่ะ กระสวนบักนัดมีหน่วยบ่บุ ไหนทางพี่บ่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ น้ำ โอ้ เพิ่นมีน้ำอยู่ตัวนี้ เขามีสังคืองามแต่ว่าปีนี้ ไปดูกัน ไปดูกัน นี่บ่
นี่แหละ
โอ้ ว่าน้ำมันหลายบ่
น้ำว่าน้ำหลาย
อ๋อ สะดุ้ง มันบก อ่ะ ยกเบิ่งดูไอ้ ไหนเบิ่งเนาะ ใส่เหงื่อบ่นี่
ใส่แล้วเนาะ
ติ
โอ้ ได้แต่หอยแอะ
<laughs> บาดติ เอ๊ะ ติ โอ้ย เอาตื้มกัน ตื้มกัน โอ้ ได้หมกอยู่ดอกเว้ย ตื้มกัน นี่ค่ะ บรรยากาศ มันขึ้นข้าวเดียวบ่ได้ คือใจสะดุ้งเขาเจ้าเนาะ บุญนะ มีอีกหลายอันอยู่จ้ะ ว่ามันมีอันเดียวหัน เมื่อวานนี้น้ำไหลขึ้นมาหอดคันแท้หมดละค่ะพี่น้องค่ะ ว้า อีปูฮะ <laughs> อีปูไต่มือตื่น นี่ค่ะ เนี่ย ว่าติอายว่า
น้ำมันบก
น้ำมันบก น้ำใหม่เนาะ ยังพุ่นน่ะ ต้นเขาเฮางาม ยังมาเล่นหน้า หน้าพญาเหล็ก อันตราย โอ้ อันนี้ได้หลายอยู่ อันนี้ได้หลายอยู่
พอได้กิน
เออ นะ โอเค พุ่นน่ะ อีปู เอา อีปู
การแก่
การแก่ติ
หนูมองสิล่ะ
เออ เอา กำหนึ่ง โอ้ ได้เกือบหมกหนึ่งนะคะ ตื้มกัน ตื้มกัน ได้อีปู โอ้ กี่อีปูตัวเดียวก็อิ่มแล้ว เขาเจ้าหาอีปูจังไหนเฮ้ยเบน
จักเหลียว
หาอีปูมาไปเอาอีหาอีปูหน้าวะ
แดดร้อนๆ มันออกมาเล่นจิ้ม
นะคะ ว้า ได้ข้าวคาบหนึ่งแล้วคือกันละค่ะ หมกปลา เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูหยังนะจ๊ะเนาะ อ่ะ เบิดแล้วบ่
บ่ อีก
ฮะ อีกบ่ ข้างหน้าพุ่นบ่
ข้างหน้าพุ่นละ
เออ แต่หลายอยู่ดอก ถ้าน้ำมันตื้นเนาะค่ะ น้ำมันแห้งเนาะ
น้ำมันบก เนาะ
ลอยทั้งบ้าน
ลอยทั้งน้ำ
หมู่บ้านน้ำหลายติ ก็ได้อยู่เอ้ยได้อีปูอีก
ไหนที่ปู
ได้ค่ะได้อยู่ ได้กินค่ะได้กินผลเขาเพิ่นงามค่ะหลาย
รอน้ำท่วมนี่ต้น
ลอยขึ้นเทิงเนาะตอนเมื่อวานน้ำมันหลายเนาะ
เนี่ย โอ้
แต่ปลากี่เดือด ได้แล้วค่ะ โอ้ยได้หลายอยู่ดอกเว้ยได้ไปใส่ มก พาพี่น้องมกปลาไหลหน่อย ได้ปลาไหลหน่อยตัวนึง
ได้ที่ปอะไร
ได้ตัวนึง ตัวนี้โอ้ยซ้ำนี่กล้วยนี่ อ่ะเรียบร้อย มีอีกบ่ ฮะ ที่
นี่หาครับ
โอ้
ลอยน้ำบ่ทุกกลับหรอก
ลอย โอ้ อันนี้ลอยบ่เอา ไม่เครียด นับตัวเบิ่งดู
สามตัว
มัน
เกี้ยง
ว่าน้ำมันหลายจ้ะ สิมกไปฝากอายเดี๋ยวน้องอ้อยกับสิกลับไปเปิดร้านต่อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาแรงจังสิอาจสิมายามไอ้เป็นตะคือบ่บุ้งมาแรงไอ้แบน น้ำมันบก
ก็ยิใส่หมองมีน้ำนะ
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ
เดี๋ยวก็จะไปใส่กลับนั่นอยู่
จ้า เดี๋ยวมาแรงจังสิมาเบิ้งมายามไหมพี่น้องค่ะให้อายเพิ่นใส่ไว้โอ้ยน้ำ โอ้ยเหยียบน้ำแล้วน้ำหักค่ะ รองเท้าบาง จะได้ถอดเกือบกัน <laughs> เหยียบน้ำครับพี่น้องค่ะน้ำหน่อยหรอก ไปเดี๋ยวเรากลับไปเปิดร้านไปทำเมนูปลาน้อยกันจ้าโอ้ยน้องอยากกินบักนัด อยากตั้งเมื่อวานล่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆอาจจะครึมนิดนึงเหมือนกับบรรยากาศมันจะฝนตก ตรงนู้นก็จะเป็นดอยพระบาท สวยค่ะแต่มันเป็นกล้องหนายังไม่ค่อยชัดปานไหนกล้องของน้องอ้อยก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเนาะเสียดาย ถ้ากล้องชัดนี่ภาพจะออกมาสวยขนาดเลยจ้ะ เดี๋ยวน้องอ้อยหาบักนัดมึงก่อนมีบักนัดกินบ่จังหน่วยสองหน่วย สับปะรดพูเร กลับมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวจังสีใส่ค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ อันนี้จังจะ <coughs> เป็นเมนูเที่ยงกันเลยจ้ะ นี่ไอ้ปูสองตัวกับแมงกีเตา นี่แหละเมนูกินตอนนี้แหละค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ร้านก็เดี๋ยวอันเมื่อเช้าน้อยก็เปิดร้านแหละก็กลับมาร้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะกะไหนนี่อีกจักหน้อยนี่คือบ่มีน้ำ
ก็มันแห้ง
ให้ลูกสาวตักสมประจำ เอาตักก้นๆมันตักอีก
หั่นแม่ตังหั่นตะไคร้ใส่อีก
ตะไคร้ หั่นตะไคร้ใส่ค่ะพี่น้องคะบักพริกหน่วย ไปเก็บบักพริกหน่วยสดๆจากต้นเลยก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วค่ะหิวข้าวเมื่อกี้ก็ได้แคบหมู มีส้มปลาจ่อม มีแจ่วยังอีก หยาดนี่ปูกินกับหลาน <laughs> นี่ปูสองตัวหยาดกินกับหลานนะนี่เมนูอร่อยอ่ะกินข้าวก่อนพาพี่น้องไปกินข้าวกินข้าวกับส้มปลาจ่อมจ้า เมนูอาหารเช้าแม่ค่ะค่ะ กินง่ายๆซุปบะเขือไม่ใหญ่เอาให้มาตะวัดบ่ย่อ <laughs> แม่ค้าหน้าสดมาก
ถาดอีกแล้ว ตื่นเกินตะต่างว่างอยู่โตว่างไว้ถ่าย
นี่กินก้อนกันพี่น้องหิวข้าวอันนี้กระเจียวบองเฮากินเท่านี้แหละค่ะ
อาหารเช้าแม่ค่ะ อาหารวัด
อาหารวัด
ใหญ่มาจากวัดขี่รถไก่แล้วให้ซุมื้อ
ให้น้องตามมากินบักพริกกินกับส้มปลาจ่อมแซ่บค่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ว้ายเต็มเลย
สองตัวนี่ครับนี่ก็อิ่มคาบเขาอยู่ด้วยจ้ะนี่ใส่น้ำปลาหยอดน้ำปลานิดนึงจำมันปูค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆอร่อยมากจ้า <laughs> ไออยากกินปะเห็นดูบะตังส้มปลาจ่อม
น้ำ
ส้มปลาจ่อมค่ะ
น้ำพี่
ก็แบบพริกโดดค่ะอร่อยกินง่ายๆค่ะชอบแต่ว่าไม่มีที่การทำอาหารเห็นท่านผู้ชมเบิ่งตำมะเขือ อาหารวัดค่ะอาหารวัดคนบุญได้กินอาหารวัด <laughs> ได้กินซุเช้านี่ซุปมะเขือค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮานะจ๊ะเนาะครับเลยค่ะตากล้องก็คือจังสิหิวข้าวเนาะนี่ก็แคบหมูมากินมันครบกันอยู่ท่านผู้ชมกันจ้ะเดี๋ยวเราจังไปจัดการเมนูปลาหน่อยปลาเด็กปลาหน่อยข้าวตอนเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะพี่น้องคะแซ่บไปทงไปยามปลาก็ได้น้อยหนึ่ง
คนทำบาปก็คือ
ทนทำบาปพ้นบุญเนาะเนี่ย <laughs> จำแก้วบ้อง กับแคบหมู ครับ หิวอีหลี เริ่มนอนกินข้าวน้ำกันจ้าข้าวเช้า9 โมง
ไป
ถ้าพ่อกับแม่อยู่นี่ก็พุละ10 โมงค่ะพี่น้อง จะค่ำกัน ตากล้องหิวเขาวเนาะ <laughs> มือสั่นแล้วตากล้องก็ได้ จบมานอนจะค่ำกันเนาะ
เกะมัน
ค่ะ กินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้อ FC หลาย
คือบ่นั่งตากิน
มาค่ะพี่น้องคะก่อนจะปิดคลิปนะคะพี่น้องน้องอังพาอันทำบุญส้มมาซิมเย็นตาโฟฝีมือพี่สาวก่อนเด้อค่ะเด้อก็เพราะว่า พี่สาวเพิ่มเมนูใหม่ค่ะ นี่เมนูเย็นตาโฟมี น้ำใสแล้วก็จะเป็นต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะเนาะฝีมือพี่สาว นี่ เย็นตาโฟชุดนี้แต่เมื่อกี้น้องอ้อยกินข้าวแล้ว แต่ว่าน้องอ้อยก็อยากกินแบบสดฮ้อนๆเนาะค่ะก็เลยสั่งเป็นเย็นเกาเหลาเย็นตาโฟเนาะค่ะเนาะนี่หน้าตาของเกาเหลาเย็นตาโฟ40 บาทเองค่ะ มีลูกเล้งมีลูกชิ้นเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าพี่สาวใส่อีหยังในนี้เนี่ยเนาะจ้าเนาะ อ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ นี่เกาเหลาเย็นตาโฟค่ะเกาเหลาเย็นตาโฟ กะ ปิดคลิปนี้สิแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวจังไดกะเมนูปลามันกะ ค่อยๆว่ากันเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นเมนูอีหยังก็จังติดตามเบิ่งกับน้องอ้อยเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก่อนเที่ยง10:30ก็ บ่ค่อยมีลูกค้าปานใดดอกจ้ะหมดหมดหมด ค่ะ ต้องใส่ ตะเกียบเนาะค่ะเนาะ ช้อนนี่แหละอร่อยดี อร่อยค่ะ ก็มากินเย็นตาโฟให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ก็จะมาคุยกับท่านผู้ชมนำเนาะค่ะเนาะว่า เดี๋ยวมาแน่คลิปต่อไปได้ น้องอ้อยอาจจะเล่าประวัติให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะหลายท่านที่เขามาเบิ่งใหม่ว่าเป็นหยังน้องอ้อยอยู่เชียงรายเป็นหยังคือเว้าภาษาอีสานได้เป็นจังไดมาจังไดความเป็นไปเป็นมาของ คนอำเภอเวียงเชียงรุ้งหรือ คนที่อยู่ในหมู่บ้านอ้อยเนี่ยเว้าอีสานแบบชัดแจ๋วเลยเพราะทุกคนเป็นคนอีสานเนาะค่ะเนาะกะคร่าวๆแล้วกันเนาะค่ะกะ ในหมู่บ้านของน้องอ้อยเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่คนอีสานเนี่ยอพยพมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพุ่นล่ะค่ะอพยพมาอยู่นี่ก็เลย สร้างเป็นหมู่บ้านจับจองพื้นที่ว่างเปล่าคล้ายๆเบิกที่เป็นที่ว่างเปล่าบ่มีเจ้าของนำให้ เพิ่นว่า จั่งใดล่ะ เหมือนแบบมาอยู่แล้วก็สร้างรากปักฐานอยู่นี่จนขยายเป็นหมู่บ้านของคนอีสานไปเลยเนาะจ้าเนาะ ก็เลยออกลูกออกหลานหลายคนหลายยุคหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยกลายจนมาถึงซุมื้อเนี่ยกลายเป็นรุ่นของน้องอ้อยลูกหลานลูกหลานอิหยังก็ว่าไปก็กลายเป็นคนอีสานในหมู่บ้านเนาะ นี่ค่ะ ก็จั่งใดก็เดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเพิ่นเล่าสู่ฟังแล้วกันเนาะค่ะเนาะให้อีแม่มาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่น ไปมาจั่งใดเพราะเพิ่นก็เคยเว้าแบบคร่าวๆให้น้องอ้อยฟังอยู่ว่าแต่สมัยเด็กอะ เหมารถมา กันมาแต่ทางภาคอีสานขึ้นรถ10 ล้อมาอิหยังนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวจั่งใดจะให้อีแม่เป็นคนเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องเล่าก็ม่วนดีนี่ค่ะ ท่าน FC ท่านใด ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะเนาะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนน้องอ้อยกับพี่สาว แหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวบ่แน่ ตอนเย็นๆถ้าว่า เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะคะเนาะ อาจจะลักไปแอบไปส่องรถบ้านลุงเด่นนะคะเนาะบ่ได้พ้อกันหลายคลิปละ ถ้าจังไดถ้าท่านผู้ชมท่านไหนก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยแหน่เด้อจ้าเด้อฝากติดตามน้องอ้อยแหน่เด้อค่ะแชร์กันได้หลาย อร่อยค่ะ แซ่บ เย็นเย็นตาโฟจ้า แล้วค่ะ งั้นขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศหน้าร้าน ต้นกาสะลอง ดอกกาสะลองกำลังบาน หลายหลาย หอม ไอ้เธอมึง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ